สวัสดีครับ พี่น้องพ้อกับน้าศักดิ์อีกคือเก่าแล้วครับมื้อนี้มากินข้าวครับ กินข้าวแลงเลยครับเด้อ มามาครับพี่น้องสุผู้สุคนครับ ข้าวแลงแกงเลียงครับ ส้มหมู ผักเข้ากับมีบักแตงครับบักเขือครับ นี่ก็ผลไม้ครับ กีวีครับ ปอกเปลือกไปแล้วครับ แล้วก็ บัก ฝรั่งครับบ้านเฮากับบักซีดาเนาะ นี่แกงครับ แกง1 2 3แกงเลียงพี่น้อง มามาครับมาสุผู้สุคนแล้วครับ ต่างประเทศในประเทศ ฝั่งไทยฝั่งลาวสุผู้สุคนครับ ซดน้ำฮ้อนๆแกงเลียงครับ ฝีมือแม่บ้านเด้อครับเด้อนะไล่ปลาไล่นั่นแหละครับ สี่เลยพี่น้องเอ้ย ไล่โควิดออกจากร่างกายพี่น้อง สมุนไพรล้วนๆกินแล้วบ่อ้วนเด้อครับแกงเลียงครับ มีแต่ผักแต่หญ้าเลยนี่ แกงฮ้อนๆ ข้าวสวย บ่อยากจะบอกเลยพี่น้องเอ้ย เนี่ยน้ำพริกพอน้อยครับ ปลาร้าสับครับแจ่วผักนี่สุดยอดเลยพี่น้องกินข้าวกับข้าวสวยครับ บ่อะไรเลยพี่น้องเลยหิวข้าว กินน้ำกันแซ่บๆมื้อนี้ แกงเลียงใส่กุ้งครับ ใส่กุ้งครับนี่ แกงเลียงกับแกงหลายเทื่อเลยนะครับ มีลงคลิปแล้วก็มีครับ ว่าใส่ยังไงแน่ไปย้อนเบิ่งคลิปได้เด้อครับเด้อ มีหัวคลิปแล้วครับที่มีใส่ยังไงแน่ครับแต่บ่ได้บอกรายละเอียด หลายครับ ครับ กินแป๊บเดียวก็อิ่มแล้วพี่น้อง ข้าวจานหน่อยนึงก็กินบ่เบิด อิ่มก่อน กินได้บ่หลายแล้วครับกินข้าว แต่อยากกินโชว์ให้เบิ่งจักหน่อยครับ อิ่มอิ่มอิ่ม ผลไม้ล้างปากนะครับพี่น้อง กีวีแช่เย็นๆครับ หวานอยู่พี่น้องบ่เคยกินจักเทื่อครับครั้งแรกเลย ผมเห็นนึกว่ารสชาติจะออกเปรี้ยวๆครับนี่บ่เปรี้ยวเลยครับหวาน พ่อไปปลูกอยู่พี่น้องเอ้ยแถวภาคอิสานเป็นจั่งใดน้อ ทางภาคบ้านเฮาครับนิยมกันกินครับ แต่ น้าศักดิ์กินเบิ่งแล้วหวานครับพี่น้องนี่ ซิมบักสีดาก่อนครับพี่น้อง นี่ก็กรอบ หวานกรอบพี่น้อง ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็น้าศักดิ์อีสานบ้านบะฮีครับ ป้าปุ้มลุงไหม ป้าไล่ ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ กินหยังบ่ถืกบ่ควรก็ขอโทษขออภัยด้วยครับ กินหยังบ่แซ่บก็ทนเบิ่งครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมและติดตามให้ครับ อิสานบ้านบะฮีครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ